สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมโกดังนะฮะ อยู่ที่ตำบลเมืองชุม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ เป็นบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างติดถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะฮะ อำเภอเวียงชัยไปเวียงเชียงรุ้งนะฮะ ด้านนี้นะฮะ ด้านนี้จะไปที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะฮะ ด้านซ้ายมือก็จะไปอำเภอเวียงชัยนะฮะ ไปที่ว่าการอำเภอเวียงชัย แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะฮะ ลูกค้าไปสถานีรถไฟทุ่งก่อนะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะฮะ บ้านหลังนี้นะฮะ ตอนแรกเจ้าของเขาจะทำโรงงานนะฮะ จะทำเป็นแบบ ผลิตยางรถยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เลยทำโกดังขึ้นมานะฮะ โปรเจกต์น้องของเขา ก็ ลักษณะนะฮะ ลักษณะจะก็พื้นที่ก็จะสูงกว่าระดับถนนนะฮะ ที่แกทำไว้ อ่า โครงสร้างพวกนี้นะฮะ สูงมากนะฮะ รถใหญ่ รถสิบล้ออะไรเข้าได้สบายนะฮะ หรือว่าจะทำเป็น อ่า อู่ซ่อมรถ หรือว่าดัดแปลงเป็น อ่า ร้านค้าได้หมดเลยนะฮะ เพราะว่าอยู่ติดถนนนะฮะ อยู่ติดถนนแล้วก็ด้านหน้า หน้าบ้านนะฮะ ติดถนนเป็นเส้นตรงนะฮะ ไม่ใช่ทางโค้ง ทางคดโค้งอะไรนะฮะ อ่า ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้แกก็ไปอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ให้ลุงกับป้านะฮะ ดูแลให้นะฮะ ดูแลให้ อ่า ภายในพื้นที่ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนะฮะ ซึ่งสร้างไม่นานนะฮะ บ้านนี่แปลงประมาณกี่ปีนะครับแม่ บ้านน้องเขา
สามสี่ปีนี่ค่ะ
อ๋อ แปลงได้สามสี่ปีแล้วเนาะ บ้านเพิ่งสร้างนะฮะ ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี นานๆมาทีนะฮะ แล้วก็ เห็นว่าออฟฟิศนี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ ก็ระงับโครงการไว้นะฮะ เพราะว่าน่าจะ ติดปัญหานะฮะ เรื่องเงินเงินทองทองนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะ น้องเขาก็จะทำเป็นออฟฟิศนะฮะ ออฟฟิศหรือว่าทำเป็นห้องพักได้นะฮะ ตรงนี้ เปิดประตูมาก็จะเป็น <coughs> ห้องครัวนะฮะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องส่วนครัว ส่วนบ้านก็จะอยู่ท้ายนะฮะ มีห้องน้ำด้านนอกนะฮะ ห้องน้ำด้านนอกให้ โครงสร้างนี่เขาทำใหญ่มากเลยนะฮะ ความกว้างนี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กว้างประมาณ หก เมตรนะฮะ แล้วก็ความยาวนี่ สามสิบ สามสิบหก เมตรได้นะฮะ เพราะว่ามี หก ล็อกนะฮะ ล็อกละประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะฮะ กว้างมากนะฮะ ส่วนตัวบ้านนะฮะ อันนี้เป็นตัวบ้านก็ลักษณะเขาจะทำเป็น ทรงกลมนะฮะ เป็นสไตล์ของเขานะฮะ ใหญ่นะฮะ หลังใหญ่นะ ด้านหลังก็พื้นที่ห่างจากกำแพงนี่ เยอะอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็เท เทพื้นหมดเลยนะฮะ เทพื้นคอนกรีตอะไรทุกอย่างเลยนะฮะ ไม่ต้องตัดหญ้าเลยนะฮะ ซื้อแปลงนี้ เทเต็มพื้นที่นะฮะ เทเต็มพื้นที่ ตัวตัวบ้านก็จะยกสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะฮะ มีบันไดอยู่สามขั้น ขึ้นมาก็จะเป็นห้องเลยนะฮะ ห้องนอน อ่าแบบนี้เลยนะฮะ มีห้องน้ำในตัวนะฮะ ฝ้าเพดานก็ ตกแต่งนะฮะ ทำลวดลายอะไรต่างๆ เห็นป้าเขาบอกว่าเจ้าของนะฮะ มาพักแค่ สามสี่ครั้งเองนะฮะ ตั้งแต่สร้างบ้านมานะฮะ ไม่มีเวลาอยู่เลยนะฮะ ต้องทำงาน มีเครื่อง ทำน้ำอุ่นให้นะฮะ ก็เป็น อีกสไตล์หนึ่งนะฮะ มีที่พักให้นะฮะ มีบ้านพร้อมโกดังให้นะฮะ เจ้าของเขาเปิดราคาขายมาที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะฮะ ลูกค้าหนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคานี้ถือว่า คุ้มมากเลยนะฮะ ได้ โครงสร้างตัวนี้ตัวบ้านนะฮะ แล้วก็พื้นที่นะฮะ ติดถนนอีกหนึ่งงานแปดสิบเก้าตารางวานะฮะ ราคานี้เจ้าของเน้นมาบอกว่าขอไม่ลดแล้วนะฮะ ขอไม่ลดแล้วค่าใช้จ่ายทุกอย่างคนละครึ่งนะฮะ กำแพงนะฮะ กำแพงอยู่สองด้านสามด้านนะฮะ ด้านหน้า ก็ติดกันก็เป็นป้ากับหลานนะฮะ แนวเขตก็แบ่งแยกกันหมดแล้ว ต้องเป็นเทปื้นหมดเลยเนาะแม่เนาะ ไม่ได้ตัดหญ้าเลยเนาะ <laughs> คือขนาดเนาะ เออเนี่ยคือแต่
บ้าน
ฮะ
ตอนนี้ก็โทรแม่เขาก็เที่ยว
อืม ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะทุกท่าน ท่านไหนสนใจนะฮะที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ก็สามารถ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่า ทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ